สวัสดีค่ะ เรียกว่านับวันก็ยิ่งสวยวันสวยคืน สวยไม่ส่างจริงๆค่ะ สำหรับลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK หนึ่งในศิลปิน K-pop สุดฮอตในตอนนี้ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน ก็มีผู้คนจับตามองอยู่ตลอด โดยเฉพาะใน Instagram ส่วนตัว ที่ขณะนี้มียอดผู้ติดตามกว่า 68.8 ล้านคนแล้ว ยังคงยืนหนึ่งเป็นศิลปินคนดังทั้งไทยและเกาหลี ซึ่งคลิปนี้ค่ะ แอดก็จะพาเพื่อนๆมาส่องความสวยปังกับแฟชั่น Celine ที่น้องลิสเพิ่งมาอัปเดตรัวๆให้แฟนๆได้ชมกันแบบจุกๆ พร้อมคอมเมนต์จากชาวเน็ต จะว่าอย่างไรมาดูกัน นั่นหมายถึงน้องไม่เป็นไรมากดีใจ เป็นไงแม่ค้าเขามาลงรูปลงทีอย่างกับพายุ ช่วยกดไลค์และคอมเมนต์กันบ่อยๆทุกโพสต์ของน้องใน IG เลยนะ เพิ่มยอด Engage ให้น้องกัน วิธีง่ายๆไม่ต้องเสียเงิน และนี่ค่ะก็เป็นภาพสวยๆที่น้องลิซ่านำมาอัปเดตโพสต์รัวๆให้ได้หายคิดถึง ทำเอา move on จาก Celine ไม่ได้เลยทีเดียว พร้อมคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนๆ เพื่อนๆเห็นแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจสนับสนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ สุดท้ายก่อนจบคลิปแอดก็ขอฝากเพื่อนๆเข้าไปร่วมโหวตงาน 2021 MAMA ให้น้องลิซ่าด้วยนะคะ ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ